ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามด้วยนะครับพร้อมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ที่จะนำข้อมูลและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ท่านแรกนะครับก็เป็นของ อาจารย์พีนะครับ อาจารย์พีก็ให้เข้ามาแล้วนะครับ4งวดติดเลยนะครับ ครับก็ งวดที่ผ่านมาก็ให้ล่างมานะครับ38นะครับก็ออกข้างล่าง83นะครับ3งวดก่อนหน้านั้นก็ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะครับอันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ของงวดที่ผ่านมาแล้วก็ทุกงวดเลยนะครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับ ครับงวดนี้นะครับก็ให้เลขมานะครับของอาจารย์พีนะครับ บนนะครับให้มา5 8 7 8 8 8 9 8ล่างนะครับให้มาก็มี1 4 1 5 1 6 1 1นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ตารางดำของอาจารย์ธีรเดชนะครับ ครับก็ให้ เลขงวดที่ผ่านมานะครับตารางนะครับก็มี83นะครับ ครับก็ก่อนหน้านั้น16มิถุนายนนะครับก็ เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ให้มามี9มี6มี7นะครับแล้วก็มี6มี4นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับ ครับก็งวดนี้ก็ ในตารางนะครับที่ให้มานะครับก็มี8มี0มี6มี4มี7มี9นะครับมี8มี0มี4มี6มี7มี9ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับครับก็ตามให้ทุกงวดด้วยนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์หนุ่มเจาะเลขดับนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะครับ3ตัวบน ก็มี7 9 8 7 4 6 1 7 9 5 4 6นะครับ ครับก็มาต่อกันที่แอดคนทำนานะครับแอดคนทำนาก็ให้เลขมาครับ3ตัวบนตรงๆนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มี505 525 537 057นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ฉบับนี้เลยนะครับ ครับก็ งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับเลขวิ่งบนนะครับ เข้ามา3งวดติดนะครับอันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับให้เลขบนตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับก็งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ให้8นะครับก็เข้า2 5 8นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ ครับก็งวดนี้ก็นี่ครับก็ให้มานะครับวิ่งบน1นะครับ ครับวิ่งบน1นะครับ1ตัวเดียวนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับงวดที่ผ่านมา ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของคุณชายแสนดีนะครับ อันนี้ก็ คุ้นๆอยู่นะครับก็น่าจะให้เข้าอยู่นะครับ85นะครับ85หรือ58นี่นะครับครับแต่ก็ไม่ได้ลงให้นะครับแต่ก็เห็นอยู่นะครับ ครับก็มาดูนี่ครับของงวดนี้กันนะครับ16กรกฎาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ3ตัวบนก็มี5 7 2 9 7 4 2 7 7 9 7 8ครับและ2ตัวล่างนะครับ ก็มี 7 2 7 4 7 7 7 8นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเซียนเสานะครับ หรือป๋าเสานี่นะครับก็ให้เลขมานะครับชุดเดียวตัวเดียวเลยนะครับแจ้งว่าซื้อลอตเตอรี่ ติดเอาไว้ได้เลยนะครับ91นะครับ91แล้วก็แจ้งว่าล่างตัวเดียวนะครับ91นะครับ ครับก็ให้เลขล่างนะครับ91นี่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขปลดหนี้นะครับ ครับเลขปลดหนี้ก็ให้เลขมานะครับ3ตัวบนนะครับก็มี505 507 2ตัวล่างนะครับก็มี71 72 74นะครับ71 72 74ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ หวยดังนายกนะครับหวยดังนายกนี่งวดที่ผ่านมาก็ ไม่เข้านะครับแต่งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าอยู่นะครับ ครับก็ให้เข้านะครับงวดก่อนหน้านั้นนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ3ตัวนะครับก็มี7 9 5 6 8 9 8 9 7 8 6 5 7 6 9 5 7 8ครับก็มาต่อกันที่เลข2ตัวนะครับ2ตัว ของเลขดังนายกนะครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวก็มี7 9 9 5 8 9 9 6 6 5 7 8นะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดออนจีลานะครับก็ให้เลขมานะครับแจ้งว่ารูด2นะครับ2ตัวที่ให้มานะครับก็มี92 02 12 22 72นะครับ ครับก็มาต่อกันที่หลัก10บนนะครับของแอดนันนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับหลัก10บน ก็มี6นะครับมี4มี2นะครับเฉพาะหลัก10บนนะครับมี6มี4มี2ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ เลขพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับครับอันนี้ก็หายไปนานเลยนะครับก็ก่อนหน้านั้นก็เข้าดีอยู่นะครับ2 3 3งวดติด ก็ยังเคยมีนะครับของเจ้านี้นะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับก็เลขที่ให้มางวดนี้นะครับก็มี3ตัวบนนะครับ ก็มี7 4 6 5 4 7นะครับ แล้วก็แจ้งว่าล่างนะครับก็มี8 9 3 1นะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของคนโคราชรักไก่ชนนะครับแจ้งว่าคู่โต๊ดบนนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับ2ตัวนะครับก็มี73 74 75 76 83 84 85 86 03 04 05 06นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดเณรแก้วนะครับแอดเณรแก้วก็ให้เลขมานะครับ2ตัวนะครับ เลขที่ให้มาก็มี2 4 2 5 2 8 6 4 6 5 6 8 9 4 9 5 9 8นะครับ ครับ ก็มาต่อกันที่แอดมาลีนะครับดับล่างนะครับดับล่างทุกหลักนะครับ ครับแจ้งว่ามี ให้มา3ชุดเลยนะครับ3ตัวนะครับธรรมดาจะให้มาตัว2ตัวนะครับ ครับเลขดับนะครับดับล่างนะครับของแอดมาลีก็มี0มี1มี4นะครับมี0มี1มี4ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของปลดหนี้นะครับปลดหนี้ ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้ไม่เข้านะครับ แต่ก็ให้คู่โต๊ดน่าจะ จับไม่ได้นะครับ คู่โต๊ดบนก็เข้าอยู่นะครับแต่ให้2ตัวไม่เข้านะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับบนนะครับก็ให้มานะครับ0 5 2แล้วก็6 5 3ครับ แล้วก็ล่างนะครับเลขที่ให้มาก็มี5 4 5 7นะครับ ครับก็มาต่อกันที่สอพงภาคนะครับป๋าเสานะครับก็ให้เลขมานะครับเซียนเสา3ตัว บนนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ ครับเลขที่ให้มานะครับก็มี1 7 3 1 8 3 9 6 7 9 6 8นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์เพชรนะครับอาจารย์เพชรของงวดที่ผ่านมาก็2ตัวให้ไม่เข้านะครับแต่ก็เข้า3ตัวนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ ก็ให้มานะครับ8 5 2นะครับออก2 5 8นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ หลุดไปงวดเดียวเองนะครับ เข้ามา4งวดน่าจะ4งวดนะครับก็หลุดไปงวดที่ผ่านมานะครับ งวดก่อน งวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับงวดนั้นหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ครับมาดูของงวดนี้กันเลยนะครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะครับก็เลขที่ให้มานะครับ หวยพวงก็มี3มี2มี3มี5มี2มี3มี4มี5มี8นะครับ ครับ3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี9 2 1 7 5 4 8 5 1 8 3 2 1 8 6 8 5 4 8 4 3 5 4 2นะครับ ครับ2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี5 2 3 2 4 3 2 6 2 8 5 4 2 9 8 6นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดราศีมินนะครับครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะครับให้เข้า85นะครับ ครับก็ ออกข้างบนนะครับ58นะครับ258อันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่16กันนะครับ16กรกฎาคมก็ให้เลขมานะครับ53 54 56 57แล้วก็ยังมีนะครับตัวกันนะครับ73 74 78นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับเป็นบัญชีของแอดนะครับเพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับ ครับก็แบ่งปันน้ำใจนะครับ ครับจะได้มีกำลังใจหาข้อมูลและแนวทางดีๆนะครับที่มา นำมาเสนอให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางที่มอบข้อมูลดีๆนะครับมาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ ท่านสมาชิกที่โอนมาให้นะครับครับจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับน้ำใจนะครับ ที่แบ่งปัน มาให้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ